หลิวซ่งเจี๋ยแม่ทัพผู้ครองหอกฟ้าผ่า ในยุคสมัยแห่งความวุ่นวายหลิวซ่งเจี๋ย แม่ทัพผู้กล้าหาญได้รับมอบหอกฟ้าผ่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ เขาต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งและปกป้องแผ่นดินเกิดจากภัยพิบัติ เรื่องราวแห่งความกล้าหาญ ความเสียสละและตำนานแห่งหอกฟ้าผ่า กำเนิดแห่งแม่ทัพ บทที่1กำเนิดแห่งแม่ทัพหลิวซ่งเจี๋ย นามนี้ก้องกังวานไปทั่วแผ่นดินในภายหลัง แต่ใครเล่าจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นของแม่ทัพผู้เกรียงไกรผู้นี้มาจากเด็กหนุ่มชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง นามของเขาในวัยเยาว์คือเสี่ยวหลง เติบโตในหมู่บ้านเล็กๆแถบชายแดนอันห่างไกล ชีวิตของเสี่ยวหลงมิได้สุขสบายนัก ต้องช่วยครอบครัวทำงานหนักตั้งแต่ยังเล็ก เช่น แต่กระนั้นเขาก็เป็นเด็กที่มีความสุขมองโลกในแง่ดี และมีจิตใจที่เข้มแข็งเกินวัย สิ่งที่ทำให้เสี่ยวหลงแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ คือเพราะสวรรค์อันโดดเด่นด้านการต่อสู้ แม้จะไม่มีครูอาจารย์สั่งสอน เสี่ยวหลงก็สามารถเรียนรู้การใช้ดาบจากทหารที่เดินทางผ่านหมู่บ้านได้เพียงไม่กี่ครั้ง เขามักจะแอบฝึกฝนอยู่คนเดียวในป่าละมอมอ หลังบ้านใช้กิ่งไม้แห้งเป็นดาบฝึกฟันฝึกแทง ฝึกป้องกันตนเองอย่างไม่รู้จักอันเหน็ดเหนื่อยความมุ่งมั่นและตั้งใจของเสี่ยวหลงนั้นแรงกล้า ราวกับมีเปลวไฟแห่งความทะเยอทะยานลุกโชนอยู่นอกอยู่วันหนึ่งขณะที่เสี่ยวหลงกำลังฝึกดาบอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราผู้นั้นมีรูปร่างผอมบางสวมชุดคลุมสีดำเก่าคร่ำคร่า แต่ดวงตากลับเปล่งประกายคมกริบดุจ เหี่ยวชายชราจ้องมองเสี่ยวหลงฝึกดาบด้วยความสนใจก่อนจะเอ่ยปากชมว่า เจ้าหนุ่มท่าทางของเจ้าดูคล่องแคล่วว่องไว แต่ขาดความแข็งแกร่งและหลักการที่ถูกต้อง เสี่ยวหลงรู้สึกประหลาดใจที่ถูกชายชราชมเชย แต่ก็สงสัยไม่ได้ว่าชายชราผู้นี้เป็นใครมาจากไหน ชายชราผู้นั้นคือปรมาจารย์หลี่ อาจารย์ผู้เร้นกายผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือในยุทธภพ แต่ไม่มีใครเคยพบเห็นตัวจริงของท่านมาก่อน ปรมาจารย์หลี่เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านแห่งนี้โดยบังเอิญ และได้เห็นแววในตัวของเสี่ยวหลงท่านจึงตัดสินใจที่จะถ่ายทอดวิชาให้ โดยบอกกับเสี่ยวหลงว่า ข้าจะสอนเจ้าเป็นนักรบแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน แต่เจ้าต้องสาบานว่าจะใช้วิชาที่ข้าสอนไปในทางที่ถูกต้องและปกป้องผู้คน เสี่ยวหลงรับคำด้วยความยินดีและเริ่มต้นการฝึกฝนอย่างหนักกับปรมาจารย์หลี่ การฝึกฝนกับปรมาจารย์หลี่นั้นยากลำบากยิ่งกว่าที่เสี่ยวหลงเคยจินตนาการไว้ เขาต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อฝึกสมาธิ ฝึกกำลังฝึกความอดทน และฝึกการใช้ดาบอย่างเข้มงวด ปรมาจารย์หลี่มิได้สอนเพียงแค่ทักษะการต่อสู้เท่านั้น แต่ยังสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรม และความรับผิดชอบอีกด้วย ท่านสอนให้เสี่ยวหลงเข้าใจว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และการใช้อำนาจโดยปราศจากความเมตตาคือหายนะ ผ่านไปหลายปีเสี่ยวหลงเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มรูปงาม ร่างกายกำยำแข็งแรงจิตใจเด็ดเดี่ยว เขามีฝีมือดาบที่ร้ายกาจและความรู้ความสามารถที่ลึกซึ้ง ปรมาจารย์หลี่เห็นว่าเสี่ยวหลงพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปเผชิญโลกกว้าง ท่านจึงมอบหอกฟ้าผ่าให้แก่เสี่ยวหลง หอกฟ้าผ่าคืออันทะที่อาวุธวิเศษทำจากเหล็กไหลฟ้า มีพลังทำลายล้างสูง แต่ก็สามารถควบคุมได้ด้วย จิตใจที่เข้มแข็ง ปรมาจารย์หลี่บอกกับเสี่ยวหลงว่าจงใช้หอกนี้ปกป้องผู้คน และสร้างความยุติธรรมให้แก่แผ่นดิน เสี่ยวหลงรับหอกฟ้าผ่ามาด้วยความเคารพ เดินทางจากหมู่บ้านไปพร้อมกับความหวังที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่น หอกฟ้าผ่า บทที่หนึ่งหอกฟ้าผ่า หลิวซ่งเจี๋ยแม่ทัพหนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความสามารถและคุณธรรม เป็นที่รักใคร่ของทหารและประชาชนเขาประจำการอยู่ที่ชายแดนทางเหนือ คอยป้องแคว้นจากการรุกรานของชนเผ่าทางเหนือมานานหลายปี ความกล้าหาญและสติปัญญาของเขาเป็นที่เลื่องลือไปทั่วหล้า แต่สิ่งหนึ่งที่หลิวซ่งเจี๋ยยังขาด คืออาวุธที่คู่ควรกับเขา อาวุธที่ช่วยให้เขานำทัพไปสู่ชัยชนะได้อย่างแท้จริงวันหนึ่ง ขณะที่หลิวซ่งเจียงสันนั่งฝึกสมาธิอยู่กลางสนามฝึก ท้องฟ้าพลันมืดครึ้ม เมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของสายฟ้าดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ทหารทั้งหลายต่างแตกตื่น แต่หลิวซ่งเจี๋ยยังคงนั่งนิ่งสงบ ราวกับรับรู้สิ่งกำลังจะขึ้นทันใดนั้น สายฟ้าผ่าลงมากลางสนามฝึก แสงสีทองสว่างวาบไปทั่วบริเวณ เมื่อแสงจางหายไปสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าหลิวซ่งเจี๋ยคือหอกเล่มหนึ่ง หอกเล่มนั้นทำจากโลหะสีดำสนิท ปลายหอกแหลมคมราวกับเขี้ยวราชสีห์ด้ามหอกสลักลายเมและสายฟ้าอย่างวิจิตรบรรจง หอกเล่มนั้นเปล่งประกายพลังออกมา อย่างน่าเกรงขามการปรากฏตัวของหอกฟ้าผ่า สร้างความตื่นตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น ทหารทั้งหลายคุกเข่าระตองลงด้วยความเคารพ พวกเขารู้ดีว่าหอกเล่มนี้ไม่ใช่สิ่งธรรมดา แต่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ฟ้าประทานลงมาเพื่อผู้ที่คู่ควร หลิวซ่งเจี๋ยค่อยๆลุกขึ้นยืน เขาเดินเข้าไปใกล้หอกฟ้าผ่าอย่างช้าๆ เมื่อเขาเอื้อมมือไปสัมผัสกับด้ามหอก พลังงานมหาศาลก็ไหลเข้าสู่ร่างของเขา เขาแทบจะทรุดตัวลงไปกับพื้น แต่เขาก็สามารถทรงตัวอยู่ได้ด้วยความมุ่งมั่น หลังจากนั้นไม่นานปรมาจารย์ผู้เฒ่าจากสำนักเต๋า เดินทางมายังค่ายทหารของหลิวซ่งเจี๋ย ปรมาจารย์ผู้นี้เป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์สูง เขาสามารถหยั่งรู้ถึงอดีตและอนาคตได้ ปรมาจารย์บอกกับหลิวซ่งเจี๋ยว่า หอกเล่มนี้คือหอกฟ้าผ่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้า หอกเล่มนี้มีพลังอำนาจมหาศาล สามารถทำลายได้ทุกสิ่ง แต่ก็สามารถปกป้องได้ทุกอย่าง หอกฟ้าผ่าเลือกหลิวซ่งเจี๋ยเป็นผู้ครอบครอง เพราะหลิวซ่งเจี๋ยเป็นผู้ที่มีคุณธรรมและจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะใช้อาวุธนี้เพื่อปกป้องแผ่นดิน ปรมาจารย์ได้จัดพิธีมอบหอกฟ้าผ่าให้แก่หลิวซ่งเจี๋ยอย่างเป็นทางการในพิธี มีการบูชาเทพเจ้าและบรรพบุรุษ มีการกล่าวคำปฏิญาณว่าจะใช้อาวุธนี้เพื่อความดีงามและประโยชน์สุขของประชาชน เมื่อพิธีเสร็จสิ้น หลิวซ่งเจี๋ยก็กลายเป็นผู้ครอบครองหอกฟ้าผ่าอย่างเต็มตัว เขารู้สึกถึงพลังอำนาจที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา เขารู้ว่าเขามีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ เขาจะต้องใช้อาวุธนี้เพื่อปกป้องแผ่นดิน และนำความสงบสุขมาสู่ประชาชนในขณะเดียวกัน แม่ทัพศัตรูได้รับข่าวการปรากฏตัวของหอกฟ้าผ่าเขารู้สึกหวาดกลัว เพราะเขารู้ว่าหอกเล่มนี้สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์สงครามได้ เขาจึงวางแผนที่จะบุกโจมตีค่ายทหารของหลิวซ่งเจี๋ยเพื่อชิงหอกฟ้าผ่ามาเป็นของตน เขาเชื่อว่าถ้าเขามีหอกฟ้าผ่าอยู่ในมือ เขาจะสามารถพิชิตแคว้นของหลิวซ่งเจี๋ยได้สำเร็จ สงครามครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลิวซ่งเจี๋ยและหอกฟ้าผ่าจะสามารถปกป้องแผ่นดินได้หรือไม่ สงครามแห่งความวุ่นวาย บทที่1สงครามแห่งความวุ่นวายเสียงแตรศึกดังก้องกังวานไปทั่วแผ่นดิน เสียงนั้นราวกับสายฟ้าที่ผ่าลงกลางใจปลุกให้เหล่ากล้าแห่งราชวงศ์ซ่งตื่นจากภวังค์หลิวซ่งเจี๋ยแม่ทัพผู้เกรียงไกรผู้ครองหอกฟ้าผ่า อาวุธคู่กายที่ไม่มีใครกล้าประมือ สวมชุดเกราะสีทองอร่าม ยืนตระหง่านอยู่บนหลังม้าศึกดวงตาคมกริบปริบดุจเหยี่ยวมองไปยังทิศที่กองทัพศัตรูกำลังเคลื่อนพลเข้ามาวันนี้ พวกเราจะต้องปกป้องแผ่นดินเกิดปกป้องครอบครัวของเรา หลิวซ่งเจี๋ยตะโกนก้อง เสียงของเขาดังก้องไปทั่วทั้งกองทัพสร้างขวัญและกำลังใจให้เหล่าทหารอย่างมหาศาล พวกต้องการยึดครองแผ่นดินของเรา พวกมันต้องทำลายความสงบสุขของเรา เราจะยอมให้พวกมันทำเช่นนั้นหรือ ไม่เหล่าทหารตะโกนตอบเสียงดังสนั่นหวั่นไหวดีมากวันนี้ เราจะแสดงให้พวกมันเห็นว่า ใครคือเจ้าแห่งแผ่นดินนี้ หลิวซ่งเจี๋ยหอกฟ้าผ่าขึ้นเหนือศีรษะแสงสีฟ้าและแปรปราบออกมาจากตัวหอก ราวกับสายฟ้ากำลังคำรามเตรียมพร้อมบุกกองทัพซ่งเคลื่อนพลอกจากค่ายอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังสมรภูมิเบื้องหน้าเสียงฝีเท้าม้าเสียงล้อเกวียนเสียงร้องคำรามของทหาร ผสมผสานกันจนกลายเป็นเสียงแห่งสงครามหลิวซ่งเจี๋ยควบม้านำทัพอยู่หน้าสุดใบหน้าของเขาเคร่งขรึม แต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินดินเกิดให้ถึงที่สุดไม่นานนัก กองทัพทั้งสองก็เชิญหน้ากันกองทัพศัตรูมีจำนวนมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่เหล่าทหารซ่งก็ไม่หวั่นเกรง พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะสู้ตายเพื่อแผ่นดินเกิดค่าเสียงตะโกนดังสนั่นจากทั้งสองฝ่าย ทหารทั้งสองฝ่ายต่างพุ่งเข้าใส่กันอย่างบ้าคลั่งเสียงดาบปะทะกันเสียงร้องโอดโอย เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วสมรภูมิเลือดสีแดงฉานไหลนองพื้นดิน หลิวซ่งเจี๋ยแทงหอกฟ้าผ่าออกไปอย่างรวดเร็ว หอกเขาแทงทะลุร่างของทหารศัตรูอย่างง่ายดาย ราวกับแทงผ่านกระดาษ เขาควบม้าฝ่าล้อมของศัตรูเข้าไปอย่างไม่หวาดหวั่น ทหารศัตรูต่างล้มตายเป็นจำนวนมากเมื่อเผชิญหน้ากับหอกฟ้าผ่าของเขาแม่ทัพศัตรูเห็นดันก็โกรธจัด เขาสั่งให้ทหารระดมยิงธนูใส่หลิวซ่งเจี๋ย หลิวซ่งเจี๋ยใช้หอกฟ้าผ่าปัดป้องลูกธนู ที่พุ่งเข้ามาอย่างแม่นยำเขาไม่ยอมให้ลูกเดียวธนูแม้แต่โดดเข้าใกล้ตัวได้เจ้าหนูวันนี้ข้าจะสังหารเจ้าแม่ทัพศัตรูตะโกนลั่น กระโดดลงจากหลังม้าถือดาบใหญ่พุ่งเข้าใส่หลิวซ่งเจี๋ย หลิวซ่งเจี๋ยยิ้มเหยาะเขาลงจากหลังม้าเช่นกัน ถือหอกฟ้าผ่าเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีของแม่ทัพศัตรูทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรง ดาบใหญ่ของแม่ทัพศัตรูหนักและส่งพลังพลังแต่หลิวซ่งเจี๋ยก็ว่องไวและแม่นยำกว่า หอกฟ้าผ่าขาวของแทงสวนเข้าไปในช่องว่างของการโจมตีของแม่ทัพศัตรูอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้ดำเนินอย่างดุไปเดือทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครแม่ทัพศัตรูเริ่มเหนื่อยล้าแล้ว แต่หลิวซ่งเจี๋ยยังคงมีสีหน้าสงบนิ่ง ราวกับว่าเขายังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดในที่สุด หลิวซ่งเจี๋ยก็หาช่องโหว่ของการป้อนของแม่ทัพศัตรูได้ เขาแทงหอกฟ้าผ่าเข้าใส่หัวใจของแม่ทัพศัตรูอย่างแม่นยำแม่ทัพศัตรูร้องโอยก่อนจะล้มลงขาดใจตาย เมื่อเห็นแม่ทัพของตนถูกสังหารเหล่าทหารศัตรูก็เริ่มเสียขวัญกำลังใจพวกเขาเริ่มทรน หลิวซ่งเจี๋ยเห็นดังนั้นก็สั่งให้ทหารของตนไล่ตามสังหารศัตรู ชัยชนะตกเป็นของกองทัพซ่งเหล่าทหารซ่งโห่ร้องด้วยความยินดีหลิวซ่งเจี๋ยอยู่กลางสมรภูมิ มองไปยังซากศพของศัตรูใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่แววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ วันนี้พวกเราได้ปกป้องแผ่นดินของเราไว้ได้แต่สงครามยังไม่จบสิ้น หลิวซ่งเจี๋ยกล่าวกับเหล่าทหาร ศัตรูยังคงมีอยู่ พวกมันจะกลับมาอีกครั้งเราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับพวกมันในขณะนั้น ปรมาจารย์ชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาหาหลิวซ่งเจี๋ยปรมาจารย์ผู้นี้คือที่ปรึกษาคนสำคัญของราชวงศ์ซ่ง เขาเป็นผู้ที่หยั่งรู้ฟ้าดิน และมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ท่านแม่ทัพหลิวซ่งเจี๋ยท่านทำได้ดีมาก ปรมาจารย์กล่าว แต่ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องแจ้งให้ท่านทราบเรื่องอะไร หรือท่านปรมาจารย์หลิวซ่งเจี๋ยถาม ข้าได้เห็นนิมิตที่น่ากลัวปรมาจารย์กล่าวข้าเห็นว่าความมืดกำลังจะปกคลุมแผ่นดิน แผ่นดินจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความทุกข์ทรมานหลิวซ่งเจี๋ยขมวดคิ้วท่านหมายความว่าอย่างไร ข้าหมายความว่าสงครามที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นปรมาจารย์กล่าวสงครามที่จะตัดสินชะตากรรมของแผ่นดิน หลิวซ่งเจี๋ยกำหอกฟ้าผ่าในมือแน่น เขาจ้องมองไปยังปรมาจารย์ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องแผ่นดิน แผ่นดินเขากล่าวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามปรมาจารย์พยักหน้า ข้าเชื่อมั่นในตัวท่านเขากล่าวท่านคือความหวังสุดท้ายของพวกเรา พลังแห่งหอก บทที่1พลังแห่งหอกหลิวซ่งเจี๋ยแม่ทัพหนุ่มผู้กล้าหาญแห่งแคว้นเจ้าผู้คนต่างขนานนามเขาว่า พายุคลั่งแห่งทิศเหนือมิใช่เพียงเพราะความสามารถในการนำทัพที่เฉียบคม แต่เป็นเพราะหอกคู่กายของเขา หอกฟ้าผ่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ หอกที่สามารถควบคุมพลังแห่งสายฟ้าได้ดั่งใจนึก ว่ากันว่าผู้ใดที่สามารถควบคุมหอกฟ้าผ่าได้ จะได้รับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ หลิวซ่งเจี๋ยในวัยเพียง 25 ปีสามารถควบคุมพลังของหอกฟ้าผ่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกครั้งที่เขาออกรบ หอกฟ้าผ่าจะเปล่งแสงสีฟ้าครามออกมา พลังสายฟ้าจะแผ่ซ่านไปทั่วสนามรบ สร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูที่เข้ามาประชิด ทหารใต้การนำทัพของเขาต่างเชื่อมั่นว่า หลิวซ่งเจี๋ยและหอกฟ้าผ่า คือเทพเจ้าแห่งสงครามที่จะนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะวันนี้ กองทัพเจ้าต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเหลียง กองทัพที่แข็งแกร่งและโหดเหี้ยมที่สุดในแผ่นดิน แม่ทัพใหญ่ของกองทัพเหลียงคือ แม่ทัพหลี่มูผู้มีฉายาว่าเจ้าอสูรแห่งทักษิณ ว่ากันว่าเขาไม่เคยพ่ายแพ้ในการรบ และกระหายเลือดเนื้อของศัตรูอย่างไม่สิ้นสุด การเผชิญหน้ากันของสองแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ท้องฟ้าเหนือสนามรบเต็มไปเมฆครึ้มราวกับพายุใหญ่กำลังจะมา เมื่อเสียงกลองศึกดังสนั่น หลิวซ่งเจี๋ยกวัดแกว่งหอกฟ้าผ่า พลังสายฟ้าเริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆตัวเขา ทหารของกองทัพเจ้าต่างโห่ร้องด้วยความฮึกเหิม เมื่อเห็นพลังอันน่าเกรงขามของแม่ทัพตองตน แม่ทัพหลี่หมู่ปรากฏตัวขึ้นบนหลังม้าศึก เขามองมาที่หลิวซ่งเจี๋ยด้วยสายตาเหยียดหยามเจ้าหนุ่ม เจ้าคิดว่าหอกเล็กๆ นั่นจะสามารถหยุดข้าได้หรือ เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน หลิวซ่งเจี๋ยไม่ตอบโต้ เขาเพียงแค่หอกฟ้าผ่าขึ้นเหนือศีรษะ พลังสายฟ้าเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นลูกบอลพลังงานขนาดใหญ่ ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นเองว่า พลังของหอกฟ้าผ่าทำอะไรได้บ้าง หลิวซ่งเจี๋ยตะโกนสุดเสียงแล้วพุ่งตัวเข้าใส่แม่ทัพหลี่มูด้วยความเร็วสูง เมื่อเข้าใกล้ แม่ทัพหลี่มูยกดาบขึ้นป้องกัน แต่พลังของสายฟ้าที่แผ่ออกมาจากหอกฟ้าผ่า รุนแรงเกินกว่าที่ดาบจะต้านทานได้ ดาบหักสะบั้นลง พลังสายฟ้าเข้าปะทะกับร่างของแม่ทัพหลี่มูอย่างจัง แม่ทัพหลี่มูกระเด็นตกจากหลังม้าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยไหม้เกรียม แม่ทัพหลี่มูลุกขึ้นยืนด้วยความยากลำบาก เขาจ้องมองไปที่หลิวซ่งเจี๋ยด้วยสายตาโกรธแค้นแค้นเจ้าหนุ่ม ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไป เขากล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง แต่เจ้าอย่าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้ง่ายๆ แม่ทัพหลี่หมู่คำรามแล้วเริ่มร่ายเวทมนต์ พลังความมืดเริ่มก่อตัวขึ้นรอบๆตัวเขา ท้องฟ้าเหนือสนามรบมืดมิดลงปรมาจารย์ ผู้เฒ่าแห่งสำนักกระบี่เดินทางมาถึงสนามรบพอดี เขาเห็นพลังความมืดที่แผ่ออกมาจากแม่ทัพหลี่หมู่ก็รู้ได้ทันทีว่าสถานการณ์ไม่สู้ดี หลิวซ่งเจี๋ยจงระวัง เขาร้องเตือนแม่ทัพหลี่หมู่กำลังใช้มนต์ดำ หลิวซ่งเจี๋ยขมวดคิ้ว เขาไม่เคยเผชิญหน้ากับพลังแบบนี้มาก่อน แต่เขาก็ไม่หวาดหวั่น เขาเชื่อมั่นในพลังของหอกฟ้าผ่า หลิวซ่งเจี๋ยรวบรวมพลังทั้งหมดที่มี พุ่งหอกฟ้าผ่าเข้าใส่แม่ทัพหลี่มูอีกครั้ง พลังสายฟ้าปะทะกับพลังความมืด เกิดเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ แสงสีฟ้าครามและเงามืดปะทะกันท้องฟ้าสั่นสะเทือน สนามรบเต็มไปด้วยฝุ่นควัน เมื่อฝุ่นควันจางลง หลิวซ่งเจี๋ยนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น หอกฟ้าผ่าไปอยู่ข้างกาย แม่ทัพหลี่มูนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดิน สงครามครั้งนี้จบลงด้วยชัยชนะของกองทัพเจ้า ความเสียสละ หลิวซ่งเจี๋ยแม่ทัพผู้ครองหอกฟ้าผ่ายืนตระหง่านอยู่บนกำแพงเมืองที่กำลังจะพังทลาย แสงสีแดงฉานจากเพลิงสงครามสะท้อนบนใบหน้าคมคายที่เปื้อนไปด้วยคราบเขม่าดินปืนและหยาดเหงื่อ กองทัพศัตรูหือมาประหนึ่งคลื่นยักษ์ถาโถมเข้าใส่แผ่นดินเกิดของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เสียงโห่ร้องของทหารศัตรูผสานกับเสียงคร่ำครวญของผู้บาดเจ็บดังระงมไปทั่วบริเวณ หลิวซ่งเจี๋ยกำหอกฟ้าผ่าในมือแน่น ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้าใส่ แต่สายตาของเขายังคงแน่วแน่มุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินเกิด และประชาชนของเขา ปรมาจารย์ผู้เฒ่าเดินเข้ามาใกล้ แววเต็มไปด้วยความกังวล ท่านแม่ทัพ เราต้านทานต่อไปไม่ไหวแล้ว กำลังพลของเราเหลือน้อยเต็มที ศัตรูมีจำนวนมากกว่าหลายเท่า หลิวซ่งเจี๋ยหันไปมองปรมาจารย์ ดวงตาฉายแววความเสียใจข้าทราบดี แต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ เราต้องปกป้องประชาชนของเรา ปรมาจารย์ถอนหายใจ ข้าเข้าใจ แต่การดันทุรังต่อไปก็มีแต่จะนำมาซึ่งความสูญเสียเปล่าๆ หลิวซ่งเจี๋ยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ข้ามีแผนการขออธิบายแผนการที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งให้ปรมาจารย์ฟัง แผนการที่ต้องใช้ชีวิตของเป็นเดิมพังพัน ปรมาจารย์ฟังด้วยความตกตะลึง ท่านจะทำเช่นนั้นจริงๆหรือ มันอันตรายเกินไป หลิวซ่งเจี๋ยพยักหน้า ข้าไม่มีทางเลือกอื่นการตัดสินใจครั้งนี้ยากลำบากยิ่งนัก แต่เพื่อแผ่นดินเกิดเพื่อประชาชน เขายินดีที่จะเสียสละทุกสิ่ง หลิวซ่งเจี๋ยสั่งการให้ทหารที่เหลือถอยร่นไปยังเส้นทางลับที่เตรียมไว้ เขาจะอยู่ปกป้องทางออกเพื่อให้ทุกคนหนีรอดไปได้ นี่คือการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตรอด เขาจะเผชิญหน้ากับกองทัพศัตรูเพียงลำพัง เมื่อทหารทั้งหมดถอยร่นไปจนหมด หลิวซ่งเจี๋ยก้าวออกมาเผชิญหน้ากับแม่ทัพศัตรู แม่ทัพศัตรูมองมาที่เขาด้วยสายตาเหยียดหยาม เจ้าคิดว่าจะสามารถหยุดพวกเราได้หรือ ช่างน่าขันนัก หลิวซ่งเจี๋ยไม่ตอบโต้ เขากระชับหอกฟ้าผ่าในมือแน่น พลังงานมหาศาลเริ่มแผ่ออกมาจากตัวเขา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้น หลิวซ่งเจี๋ยราวกับเทพสงคราม เขาใช้หอกฟ้าผ่าฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยั้ง พลังสายฟ้าผ่าลงมาทำลายล้างกองทัพศัตรู แม่ทัพศัตรูพยายามเข้าโจมตีเขา แต่ก็ถูกปัดป้องไว้ได้ทุกครั้ง หลิวซ่งเจี๋ยต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่ด้วยจำนวนศัตรูที่มากมายหาศาล เขาก็เริ่มอ่อนแรงลงในที่สุด หลิวซ่งเจี๋ยก็ถูกศัตรูรายล้อม เขาถูกแทงด้วยอาวุธมากมาย เลือดไหลอาบไปทั่วร่าง แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เขาใช้พลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ปล่อยพลังสายฟ้าครั้งสุดท้าย ทำลายล้างศัตรูที่อยู่รอบตัว ก่อนจะล้มลงสู่พื้นหลิวซ่งเจี๋ยได้เสียสละชีวิตของเขาเพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดและประชาชนของเขา ชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดกาล ตำนาน นานมาแล้วในยุคที่แผ่นดินยังคงลุกเป็นไฟด้วยสงครามและการแย่งชิงอำนาจ มีนามของแม่ทัพผู้หนึ่งที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยความกล้าหาญและหอกที่สามารถเรียกฟ้าผ่าได้ นามนั้นคือหลิวซ่งเจี๋ย เรื่องราวของถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิตจริง หลิวซ่งเจี๋ยไม่ใช่เพียงแค่แม่ทัพ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับผู้คนที่ทุกข์ทรมาน เขาเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจน แต่ด้วยพรสวรรค์และจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาได้เข้าร่วมกองทัพและไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ความสามารถในการวางแผนการรบที่เฉียบแหลม และความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับศัตรูทำให้เขาได้รับความไว้วางใจจากเหล่าทหารและประชาชน แต่สิ่งที่ทำให้หลิวซ่งเจี๋ยแตกต่างจากแม่ทัพคนอื่นๆ คือหอกคู่กายของเขา หอกที่ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นจากอุกาบาตที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ในยามที่หลิวซ่งเจี๋ยเงื้อหอกขึ้นสู่ท้องฟ้า สายฟ้าจะฟาดลงมาทำลายศัตรูให้ราบคาบ ทำให้เขากลายเป็นที่หวาดกลัวของศัตรูและเป็นที่เคารพรักของมิตรสหาย ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่ง หลิวซ่งเจี๋ยนำทัพเผชิญหน้ากับกองทัพศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าถึง10 เท่า ท้องฟ้ามืดครึ้มและฝนตกกระหน่ำ แต่หลิวซ่งเจี๋ยไม่ย่อท้อ เขาเงื้อหอกฟ้าผ่าขึ้นสู่ท้องฟ้าและในทันใดนั้น สายฟ้าก็ผ่าลงมากลางกองทัพศัตรู สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ทหารศัตรูแตกกระเจิงหนีตาย และหลิวซ่งเจี๋ยนำทัพเข้าโจมตีจนได้รับชัยชนะอย่างงดงาม เรื่องราวของหลิวซ่งเจี๋ยถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็กลายเป็นเป้าหมายของศัตรูที่ต้องการกำจัดเขาให้พ้นทาง ศัตรูของหลิวซ่งเจี๋ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาวางแผนที่จะลอบสังหารเขา แต่หลิวซ่งเจี๋ยก็สามารถรอดพ้นจากอันตรายมาได้ทุกครั้ง ด้วยสติปัญญาและความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าครั้งหนึ่ง หลิวซ่งเจี๋ยได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมงานเลี้ยงที่จัดขึ้นโดยแม่ทัพศัตรู แม่ทัพศัตรูวางแผนที่จะวางยาพิษเขา แต่หลิวซ่งเจี๋ยรู้ทัน เขาจึงดื่มเพียงน้ำเปล่าและแสร้งทำเป็นเมาไม้ เมื่อแม่ทัพศัตรูคิดว่าเขาตายใจแล้ว หลิวซ่งเจี๋ยก็ลุกขึ้นและสังหารแม่ทัพศัตรูด้วยหอกฟ้าผ่า ทำให้ทหารศัตรูแตกตื่นและยอมจำนน เรื่องราวการต่อสู้และความกล้าหาญของหลิวซ่งเจี๋ยถูกเล่าขานไปทั่วแผ่นดิน แม้กระทั่งปรมาจารย์ผู้เล่นกายในป่าลึกยังต้องออกมาสดุดีในความเก่งกาจของเขา ว่ากันว่าปรมาจารย์ได้มอบยันคุ้มภัยให้แก่หลิวซ่งเจี๋ยเพื่อปกป้องเขาจากอันตรายทั้งปวง แต่ตำนานของหลิวซ่งเจี๋ยไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะและความรุ่งโรจน์ในช่วงบั้นปลายชีวิต หลิวซ่งเจี๋ยตัดสินใจวางมือจากการทำสงคราม เขาต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัว และช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ เขาได้สร้างอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหล่าทหารที่เสียชีวิตในการทำสงคราม และเพื่อนแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง แม้ว่าหลิวซ่งเจี๋ยจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานต่อไป หอกฟ้าผ่าเผากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความกล้าหาญ และอนุสรณ์สถานแห่งความกล้าหาญเขายังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเสียสละและความกล้าหาญของวีรบุรุษแห่งสงคราม